สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้จะมาต่อเป็น อี พี ที่สองของ เบสิกการเล่นลูกสั้น เมื่อ อี พี ที่แล้วคือ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยแนะนำในเรื่องของ การยืนหรือว่าการ set up นะครับ ทบทวนนิดนึงก็คือยืนแล้วให้น้ำหนักลงเท้าซ้ายแล้วก็ ลำตัวเอียงไปทางซ้ายนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อี พี ที่แล้วก็คือ ยืนจดปั๊บจับไม้สั้นใช่ไหมฮะจับไม้สั้นจับมาครึ่งนึงหรือว่าโชคดาว แล้วพอยืนเสร็จแล้ว ให้เอียงตัวมาทางซ้ายแล้วก็กดไปครับถ้าเรามีสติ๊กหนึ่งอันหรือมีก้านไม้กอล์ฟวางที่พื้นหนึ่งอัน มันจะยิ่งสังเกตง่ายนะครับตอนที่เรายืนเนี่ยฮะกระดูกสันหลังเราตรงอยู่แนวเดียวกับ ก้านไม้กอล์ฟที่เราวางอยู่ที่พื้นใช่ไหมครับพอยืนเสร็จแล้วเราเอาน้ำหนักลงซ้ายแล้วบิดตัวไปทางซ้ายจะเห็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลำตัวเราเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของเส้นนี่คือวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน อี พี ที่สอง พอเรามี เส้นแล้วเส้นนี้ก็คือตำแหน่งที่เราจะวางลูกนะครับเราวางไปปุ๊บเรายืน ตามที่โปเต้แนะนำไปใน อี พี ที่หนึ่ง ใครยังไม่ได้ไปดูตามไปดูได้นะครับส่วน อี พี เนี้ยครับเราจะคุยกันในเรื่องของ การขึ้นไม้กอล์ฟนะฮะเมื่อเรายืนแล้วตัวเราเอียงอยู่ลักษณะแบบนี้ครับตัวเอียงลักษณะแบบนี้การขึ้นไม้ ความรู้สึกอ่ะมันจะเป็นเหมือนการยก มันจะไม่ใช่เป็นการลากซะทีเดียวนะ ถ้าเกิดเราตีวงปกติเรายืนน้ำหนักสองข้างเท่ากันเวลาที่เราขึ้นไม้ปุ๊บเราลากไม้ปุ๊บเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นรูปเหมือนตัว ยู กว้างๆปื๊ดลากออกมานะฮะ แต่พอเป็นลูกสั้นนะฮะ พอเรายืนน้ำหนักเอียงไปทางซ้ายหรือว่ากดตัวไปทางซ้ายนะเวลาที่เราขึ้นไม้เนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับยก หรือว่าเป็นรูป V shape นะฮะหรือเป็นรูปตัว V ยกขึ้นมาครับ ยก แล้วก็ดัน ครับความรู้สึกมันจะเป็นการยกแล้วก็ดันอ่ะดูมุมนี้ ครับพอเรายืนน้ำหนักไปทางซ้ายน้ำหนักไปทางซ้ายนะครับ ปุ๊บเวลาขึ้นไม้มาให้ความรู้สึกเหมือนยกขึ้นมาปั๊บครับมันจะมีมุมข้อมืออยู่เล็กน้อยอ่ะโปเต้ทำให้ดูใกล้ๆ set up นะครับขึ้น ยกขึ้นมาความรู้สึกมันเหมือนการยกนะฮะยกขึ้นมา ยกขึ้นมาตรงๆหน้าไม้ขึ้นมาตรงๆความรู้สึกคือขึ้นมาตรงๆตามแนวนี้เลยครับ ยกขึ้นมาอ่าง่ายๆยกขึ้นมา อันนี้คือเวลาที่เราขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่จะแนะนำใน อี พี นี้ก็คือ มีคนถามว่า ขึ้นไม้แล้วมีการถ่ายน้ำหนักไหม จริงๆแล้วไม่อยากให้ถ่ายครับไม่อยากให้ถ่าย เวลาผมยืนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมยืนอยู่เท้าซ้ายประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท้าขวาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาขึ้นไม้มาปุ๊บผมจะพยายามกดน้ำหนักไว้ที่เท้าซ้ายเท่าเดิม หรือถ้าจะมีมันก็มีไปแบบนิดๆอ่ะมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะขึ้นไม้ เพราะว่าการที่ขึ้นไม้ไปแล้วอะครับ เมื่อไหร่ที่มีการถ่ายน้ำหนัก เท่ากับเราไปเพิ่มข้อผิดพลาดในการเข้าลูก สอง เราไปเพิ่มพลังมัน เพราะว่าการถ่ายน้ำหนักคือการสร้างพลัง แต่อย่างที่โปเต้เรียนก็คือลูกสั้นนะครับ ชื่อมันก็บอกแล้วว่าลูกสั้น มันมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงอะไรเยอะ แค่เรายืน set up ให้ถูกนะครับ ยกขึ้นมา แล้วก็ดัน สักครึ่งวงเนี่ยมันก็ได้เกือบห้าสิบหลาแล้วนะฉะนั้นเน้นย้ำเลยนะครับ ขึ้นมาแบบยืนให้ถูกครับ จับไม้ choke down ยืนอยู่ขาซ้าย ยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาตรงๆเลยครับ ยกขึ้นมา น้ำหนักไม่ถ่าย อันเนี้ยคือในโหมดของ อี พี ที่สอง ลองเอาไปผสมกับ อี พี ที่หนึ่ง เดี๋ยว อี พี ที่สาม จะเป็นเรื่องของการเข้าลูกง่ายๆเลย ถ้าใครอยากจะไปซ้อมยกขึ้นมาแล้วก็ดันลงครับ เวลาเล่นลูกสั้นเนี่ย ผมจะมีอยู่สองคำนะ ยกดัน ยกดัน ดันตอน downswing แล้วส่งไปข้างหน้า แต่ถ้าใครอยากจะดู movement ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ